สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะในทางช่อง YouTube มาดามที่มาวางแนวทางของลาวสตาร์เป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องคะลาวสตาร์เมื่อวานมีผู้ใดใดผู้ใดตามของซองสุวรรณแล้วก็เลขล็อกกิ๊กไหมคะ ซองสุวรรณก็เข้าไป สี่หกหกสี่เข้าตัวกลับเนาะค่ะเนาะแต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะ แต่ว่าของล็อกกิ๊กเข้าตัวเน้นตัวเจาะแต่เข้าตัวกลับคือกัน ผู้ใดเป็นแฟนคลับ จับตามองพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ไปต่อตามติด ห้ามกระพริบสายตาถ้าผู้ใดจะไป เอ่อลาวสตาร์เนาะ ลาวสตาร์มีทุกวันสายขยันไปลาวสตาร์ของของซองสุวรรณก็ถือว่าเดินดีเด่น เพราะว่ายังไม่หลุดและจับคู่ก็เข้าด้วยเนาะอ่ะผู้ใดติดตามของล็อกกิ๊กพารวยมื้อนี้มาไปต่อพ่อแม่พี่น้องค่ะ รัวๆไปนำกันเลยเนาะ จัดไปชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข่าและหลุดเนาะค่ะคันเลขเข่าเลขปังก็ดีใจด้วยคันเลขหลุดกะกราบขอโทษขออภัยแทนแฟน คลับของล็อกกิ๊กเนาะอ่ะมื้อนี้บ่แน่บ่นอนอาจจะเป็น ปิด ท้ายของเดือนที่สวยหรูก็เป็นไปได้เนาะวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดผู้ใดจะไปลาวสตาร์กับ ล็อกกิ๊กพารวยอ่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอ ล็อกกิ๊ก พารวยให้มา ลาวสตาร์ห้ากับเจ็ดสองตัวมาดามคือหันตะล็อกกิ๊กพารวยล็อกกิ๊กพารวยพ่อแม่พี่น้องเลขล็อกกิ๊กนะคะแต่ว่าซื้อช่องเพิ่นน่ะเพิ่นมีช่องเด้อค่ะเด้อ ล็อกกิ๊กพารวยซื้อช่องเพิ่น เขียนคำว่าล็อกกิ๊กพารวยเพิ่นมีวางแนวทางรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อสำหรับ เอฟ ซี ใหม่เพิ่งเข้ามานะคะ เลขล็อกกิ๊กให้มารูดลาวสตาร์ห้ากับเจ็ดสองตัวสี่หาง ห้าหนึ่งห้าสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเบิ้ลก็จะเป็นห้าห้าเจ็ดเจ็ดสามตัวสามหาง ห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดสองห้าห้าเจ็ดสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นที่เจ็ดรูดที่เจ็ดเน้นไปที่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง สามตัวเน้นหางเดียวไม่เดียวห้าเจ็ดหนึ่งแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของ ซองสุวรรณเนาะค่ะ ของซองสุวรรณก็ได้ไป คือมาดามบอกให้ฟังเนาะให้เบิ่งประวัตินิดนึงไปแล้วไปต่อถ้าใครจะตามซองสุวรรณตามขอบคุณขอบคุณล็อกกิ๊กผ้ารวยที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณหลายๆ อ่าต่อไปเป็นของซองสุวรรณผู้ใดเป็นแฟนคลับซองสุวรรณจับตามอง ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด ลาวสตาร์ศูนย์กับสองสองตัวสี่หาง ศูนย์หกศูนย์เจ็ดสองหกสองเจ็ด เบิ้ลก็จะเป็นศูนย์ศูนย์สองสองสามตัวสามหาง ศูนย์สองหกศูนย์สองเจ็ดศูนย์ศูนย์สองสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่สองหกสองเจ็ดสามตัวเน้น หางเดียวเม็ดเดียวศูนย์สองหกเด้อค่ะ อ่าแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณซองสุวรรณที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของเลขลับนางฟ้าก็ถือว่ายังไม่หลุดเนาะของเลขลับนางฟ้าเข้าไปตัววิ่งตัวรูดหกยังมาให้เห็นนะคะ งวดก้อนกับเขาตัววิ่งตัวรูด งวดก้อนเขาจับคู่นะคะเด้อถือว่ายังไม่หลุด มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ผู้ใดเป็นแฟนคลับอ่ะตามต่อตามติด เลขลับนางฟ้าให้มา พูดลาวสามัคคีโอ้ลาวสามัคคีฉันรูดลาวสตาร์หกกับ แปดสองตัวสี่หาง สองตัวก็จะมีหกสามหกสี่แปดสามแปดสี่เบิ้ลก็จะเป็นหกหกแปดแปด สามตัวสามหางหกแปดสามหกแปดสี่หกหกแปดสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นที่แปดรูดที่แปดเน้นไปที่แปดสามแปดสี่ สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวหกแปดสี่เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณเลขลับนางฟ้า ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบ โอ้ไปตีนขาของพ่อพี่น้อง กราบขอบพระคุณหลายๆอ่าต่อไปเป็นของดารามาดามเป็นจังใดผู้พี่น้องเอ้ยจับคู่พวกเขาเนาะค่ะเราต้องกราบขอโทษขอไว้ ให้แปดสามออกแปดสี่ มันคือเป็นจังซั่นล่ะคุณมาดามเป็นจังใดเจ้า เขาจะงวดแล้ว วันนี้ก็ไปแต่ตัววิ่งตัวรูด วันนี้ก็มีแต่ตัววิ่งตัวรูด โอ้วันนี้แตกบนล่างพุ่นเด้พ่อแม่พี่น้องถือว่ายังบ่หลุดเด้อค่ะเด้อ ถือว่ายังไม่หลุดนะคะ สามสี่งวดมานี่ตัววิ่งตัวรูดยังไม่เห็นอันนี้แตกบนล่างค่ะ วันที่ยี่สิบเจ็ด ถึงสามสิบเนี่ยยังบ่หลุดค่ะตัววิ่งตัวรูดยังไม่เห็น มื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับดารามาดามตาตามต่อตามติดชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง มาดามให้วันนี้รูดลาวสตาร์เก้ากับศูนย์ สองตัวสี่หาง เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์สอง ศูนย์สาม เบิ้ลก็จะเป็นเก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ สามตัวสามหาง เก้าศูนย์สอง เก้า เก้าศูนย์สอง ศูนย์สาม เก้า เก้าเก้าศูนย์ สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ศูนย์สอง เก้าสาม สามตัวเน้นสองหาง ศูนย์ เก้าศูนย์สองเก้า สามตัวเน้นสองหางได้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ เก้าศูนย์สอง ศูนย์สามเก้า แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของมาดามเนาะค่ะกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม โอ้หนาตึบอยู่ได้อพ่อแม่พี่น้องหนาอยู่หนาอยู่แสดงว่าเดินดีอยู่ อ่าขอบพระคุณหลายๆเนาะเอ้าช่อเชิดชัยทำไมไม่เดินล่ะคะ ช่อเชิดชัยบ่ได้ไปมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เนาะค่ะเนาะช่อเชิดชัยให้มารูด ลาวสตาร์สองกับสาม สองตัวสี่หาง สองแปด สองเก้า สามแปด สามเก้า เบิ้ลก็จะเป็นสองสอง สามสาม สามตัวสามหาง สองสามแปด สองสามเก้า สองสองสาม สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่สามรูดที่สามเน้นไปที่สามแปด สามเก้า สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวสองสามแปด โอ้ยเนาะสองสามเก้าเด้อค่ะเด้อหางเดียวค่ะสองสามเก้า แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของ เซียนหนุ่มเนาะค่ะเนาะของเซียนหนุ่มกับบ่ผ่านมือนี้มือใหม่ไปใหม่เด้อค่ะเด้อ ของเซียนหนุ่มไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปใหม่ <coughs> โอ้ขอโทษขอไว้พ่อแม่พี่น้อง อ่ะเซียนหนุ่มให้มารูดลาวสตาร์ บ่ายสามโมงสี่สิบห้านะคะ ห้ากับเจ็ดสองตัวสี่หาง ห้า ศูนย์ห้าสองห้าศูนย์ห้าหนึ่ง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเบิ้ลก็จะเป็นห้าห้าเจ็ดเจ็ดสามตัวสามหางห้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดสองห้าห้าเจ็ดสองตัวเน้นไปสองหางเน้นที่เจ็ดรูดที่เจ็ดเน้นไปที่ เจ็ดศูนย์เจ็ดสองสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว ห้าเจ็ด หนึ่งเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอไปต่อเป็นของใครค่ะขอบคุณขอบคุณโชเอ่อเส้นมุมเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองกับขอบพระคุณหลายๆเลขว่าเขาว่าปังกะกับ ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องค่ะ กราบขอโทษขออภัยแทนเพิ่นเอ้าเลขมีที่มากับบ่ไปตัวนี้มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เด้อเลขมีที่มาเป็นยังไงเนาะมีข้าวกี่งวดแล้วเนี่ย ไปแต่ตัววิ่งตัวรูดบ่ ท่านจับคู่เขาไปช่วงนี้เลขมีที่มาดาวมากเลยวันไหนสิขึ้นเนาะ วันไหนสิขึ้นเนาะดาวมากเลยอะ เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด ลาวสตาร์เจ็ดกับแปดสองตัวสี่หางเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งเบิ้ลก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดแปดแปดสามตัวสามหาง ห้า เอ้เจ็ด แปดศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดสองตัวเน้นไปสองหางเน้นที่แปดรูดที่แปด เน้นไปที่แปดศูนย์แปดหนึ่งสามตัวเน้น หางเดียวไม่เดียวเจ็ดแปดศูนย์แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขมีที่มากราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอ่าเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางเด้อพ่อแม่พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข่าและหลุดเนาะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับดารามาดามเนี่ยเด้อให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะอ่ะคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ ในคลิปต่อไปคลิปต่อไปจะเป็นเล่าโอ้ยเป็นฮานอยเด้อค่ะเด้อ คลิปต่อไปจะเป็นฮานอยที่แตกสามตัวกันเยอะมากอ่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ